UMP Booyah Day มาแล้วครับน้องๆ สิ้นสุดการรอคอยสักทีนะครับน้องๆมาแล้วครับ UMP ที่ลุงรอคอยมานะครับน้องๆ ไปดูกันเลย Top Up Booyah Day กล่องหินอัปเกรดนะครับน้องๆ โอ้โห มี top up ให้ด้วย โอเคครับน้องๆ รอบนี้พิเศษมากๆเลยนะครับผมเพียงเติมเพชรครบ เก้าสิบเก้า เพชรก็จะได้ทางด้านของกล่องหินอัปเกรดของ UMP Booyah Day ด้วยนะครับ ถึง สิบ กล่องเลยทีเดียวนะครับผมรับไปเลย เออเปิดไปเลย โอ้โห ได้เยอะมาก ได้เจ็ดได้สิบด้วย ถือว่าคุ้มมากๆนะฮะ นี่เห็นไหมคุ้มจริงๆ รับไปของฟรีนะครับผม แล้วก็ได้เพชรด้วย มา ต่อไปเราจะไปต่อที่ทางด้านของปืน UMP Booyah Day นะครับผม กดเข้าไปเลย อ่ะ มาในรูปแบบเดิมเลยนะครับผม ในกิจกรรมหมุนแปดทีนะครับผม การันตีของนั่นเองนะครับผม รอบนี้จะมีอะไรมาบ้างนะครับผม รางวัลสูงสุดนั่นก็คือ UMP Booyah Day สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับกระบอกนี้นะฮะ ที่มีค่า stat นั่นก็คือ damage สอง แล้วก็เพิ่มอัตราการยิงหนึ่ง ลดความเร็ว reload นะครับน้องๆ อ่ะ ไปดูของรางวัลข้างในก็จะมีกระเป๋า น่าจะเป็นกล่องศพนะ เป็นกล่องศพนะครับผม ตัวนี้ อุ้ยเท่มากกล่องศพ แล้วก็อะไรเนี่ยตรงเนี้ย เฮ้ย กระเป๋านกยูงสักครู่นะครับ เป็นทางด้านของกระเป๋านกยูง เฮ้ยเท่มาก เฮ้ย กระเป๋านกยูงครับน้องๆ เลเวลสาม เลเวลสองประมาณนี้ แล้วก็เลเวลหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีทางด้านของ Airboard นี่ Airboard เท่มาก ร่มชูชีพนะครับที่เข้ามาใหม่ แล้วที่เหลือก็เป็นของเดิมนะฮะ ลุงก็จะขอเลือกทางด้านของ skin ปืนแล้วกัน ลุงมีเยอะแล้ว skin ปืนนะฮะที่ออกไป แล้วก็ชิ้นส่วนของแม็กซิมลุงตันหมดแล้ว มาเริ่มเลยดีกว่านะครับน้องกดยืนยันไปก่อนนะครับผม มาครับน้อง มาดูซิว่าจะออกเลยไหมนะครับน้องๆตื่นเต้นมากเลย แล้วก็อ่ะจะหมดกี่เพชรนะครับน้องๆลุงมีเพชรอยู่ที่ห้าพันหกร้อยหกสิบเพชรนะครับน้องมาลุยเลยครับเช้าๆนี้เก้าเพชรแรกครับจัดไป มาเฮ้ยเลยเลยเฮ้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 ยโอ้โหนิดเดียวโอ้โหได้ทางด้านหินอัปเกรดมานะครับผมน้องๆครั้งต่อไปที่ยี่สิบเก้าเพชรนะครับน้องๆยาวๆไปเลยนะครับจัดไปปึ๊บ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 เฮ้ยเลยอ๋อได้ทางด้านของ Airboard นะครับผมนี่โคตรเท่เลยอุ้ย Airboard สวยมากกดตกลงไปต่อกันเลยที่สี่สิบเก้าเพชรนะครับรอบที่สามนะครับน้องๆจัดไปมาเลยหรือเปล่าโอ้โหเลยเป็นกระเป๋านกยูงนะครับน้องๆกระเป๋านกยูงออกมาแล้วโอ้สวยมากครับเป็นกระเป๋าที่สวยมากๆแล้วก็ใหญ่มากใหญ่มากแล้วก็สวยมากนะครับตกลงไปยังไม่ใช้นะครับเดี๋ยวรอดูก่อนมาขอยืนบ้างยืนคู่เท่มากหมุนเลยหมุนเลยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับเลขสวยด้วยจะมาหรือเปล่าเก้าสิบเก้าเพชรหมุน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 เลยไปปึ๊บปึ๊บเฮ้ยโอ้โหเลย เป็นของกล่องนะครับผมกล่องหินอัปเกรดนะครับเปิดไปเลยได้แค่สามนะครับ มาครั้งต่อไปแล้วครับผมโอ้โหร้อยเก้าเก้าครับตรงนี้ ร้อยเก้าเก้าจัดไป อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ เป็น skin สัตว์เลี้ยงนะครับผม skin ของพังกินนะครับพังกิน in love นะครับตัวนี้นะครับจะมีเสื้อลายหัวใจนะครับผมตรงนี้นะฮะ กดตกลงไปเลย ครั้งต่อไปที่สองเก้าเก้านะครับผมดูทรงแล้วลุงน่าจะออกสุดท้ายนะครับ จัดไปสองเก้าเก้าครับทำใจไว้แล้วอึ๊บ นั่นไง นั่นไงร่มชูชีพนะครับผม มาต่อไปนะครับผม สามเก้าเก้าแล้วนะครับผมน้องๆ จัดไปสามเก้าเก้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนั่นไงล่ะ เรียบร้อยนะครับผมเป็นหน้ากล่องศพนะครับผมนี่กล่องศพสวยมาก ตกลงไปแล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมสี่เก้าเก้านะครับ UMP Booyah Day สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับน้องๆที่รอคอยมานานมากจัดไป ออกเลยนะครับผมน้องๆก็การันตีนะครับที่แปดครั้งนะครับน้องๆนะ ก็ได้มาจะเป็นเลเวลหนึ่งก่อนนะครับผมน้องๆตกลงไปเลย ก็โอเคนะครับน้องๆกิจกรรมนี้นะครับผมหมดไปทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง เพชรนะครับน้องๆก็ตามที่ จี เอ็ม บอกเลยนะครับผมหมดตู้นะครับผมหมดตู้เลย ก็โอเคนะครับน้องๆเดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดปืนนะครับผมในสลับสายงบน้อยนะฮะไปดูกันว่าจะมีความสามารถยังไงกันบ้างและจะต้องใช้หินอัปเกรดเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ใช้เพชรจำนวนเท่าไหร่นะครับน้องๆไปดูกันเลยนะครับผมไปที่ร้านค้ากันเลยนะฮะเราจะไปที่ร้านค้านะครับผม สำหรับสายที่ชอบประหยัดนะครับผมแล้วก็งบน้อยนะฮะแล้วก็ไปที่กล่องนะครับผมน้องๆนี่ มาในหน้ากล่องเราจะเจอทางด้านของกล่องหินอัปเกรดปืนนะครับผมของ UMP Booyah Day นะครับน้องๆก็กดซื้อไปเลยนะครับผมเทคนิคเดิมเลยนะครับน้องๆเทคนิคเดิมเลยนะฮะกดไปให้มันได้ สองพัน นะครับผมก็ประมาณสี่สิบกล่อง แบบนี้นะฮะ พอได้สี่สิบกล่องแล้วเพชรจะใช้อยู่ที่ สองพัน ใช่ไหมแล้วก็กดที่บัตรคูปองส่วนลดนะครับผมคูปองส่วนลดมาจากไหนลุงเคยสอนไว้แล้วนะครับผมคือการนำโทเค็นแดงไปแลกนะครับน้อง ลดไปเจ็ดร้อยเพชรนะครับถือว่าประหยัดไปเจ็ดร้อยเพชรเลยนะฮะเราจะเสียเพชรแค่ หนึ่งพันสามร้อย เพชรแบบนี้นะครับน้องๆแล้วก็กดเปิดไปเลย เปิดไปเลยนะครับผมนี่โอ้ได้สิบด้วยเห็นไหมครับน้องๆคุ้ม คุ้มมากนะครับผมได้เจ็ดก็มีนะฮะนี่เห็นไหมคุ้มมาก กดไปเลยรัวๆสิบมาเห็นไหมได้สิบได้เก้าได้แปดเห็นไหมครับจะคุ้มมากๆแบบนี้นะฮะ อ่าประหยัดมากนะครับผมน้องๆอ่ะหมดไปละ หนึ่งพันสามร้อย เพชรเราไปดูว่าจะพอเพียงพอกับทางด้านของเลเวลสี่หรือเปล่านะครับเข้าไปเลย อ่าลุงจะเอาแค่เลเวลสี่นะครับผมน้องๆสำหรับสายงบน้อยนะครับผมถือว่าเป็นปืนที่โกงเหมือนกันนะครับค่า stat เท่ากันนะครับน้องๆไปดูที่เลเวลสอง เลเวลสองใช้ที่สามสิบนะครับผมหินอัปเกรดนะครับลุงก็จะเลื่อนขั้นไปเลยนะครับปึ๊บ นี่เป็นเลเวลสองแล้วนะครับผมจะได้ทางด้านของแถบชื่อสังหารนะครับผมขึ้นมาตอนที่เรายิงคนตายนะครับน้องๆตกลงไป ต่อไปไปที่เลเวลสามกันครับเลเวลสามใช้หินอัปเกรดอยู่ที่หกสิบนะครับผมจะได้ทางด้านของโมเดลใหม่มานะครับก็จะมีไฟออกตรงกลางปืนนะฮะแบบนี้เลย เลื่อนขั้นไปเลยนะครับหกสิบ ปึ๊บ ไม่เลื่อนขั้นไปแล้วได้โมเดลใหม่มานะครับแบบนี้ ตกลงไปเลย ต่อไปไปที่เลเวลสี่เลยนะครับผมนี่เลเวลสี่นะครับผมจะได้ทางด้านของเอฟเฟกต์การปะทะมาเป็นรูปหัวกะโหลกขึ้นมาแบบนี้นะฮะแล้วก็อัปเกรดค่าสถานะปืนใหม่นะครับผม เพิ่ม damage สองนะครับผมอัตราการยิงหนึ่งแล้วก็ลดความเร็ว reload เหลือแค่หนึ่งนะครับน้องที่เลเวลสี่นะครับผมใช้หินอัปเกรดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับซึ่งลุงก็เพียงพอพอดีนะครับลุงมีหินอัปเกรดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับน้องๆก็กดเลื่อนขั้นไปเลย นี่ได้เรียบร้อยนะครับเอฟเฟกต์การปะทะนะฮะ ตกลงไปเลยนะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็ ถ้าเป็นเลเวลห้าก็จะใช้หินอัปเกรดอยู่ที่สองร้อยสี่สิบนะครับผมได้เอฟเฟกต์การยิงแบบนี้ออกมานะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์สังหารแบบนี้นะฮะนี่คนตายก็จะกลายเป็นนี่แบบหัวกะโหลกขึ้นแบบนี้แล้วก็เลเวลหกนะครับผมใช้สี่ร้อยนะครับผม อ๋อก็จะได้ของด้านของปลดล็อก Element นะครับผมแบบนี้นะครับผมสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเมื่อถือปืน UMP อยู่ที่หนึ่งร้อยวินาทีขึ้นไปแล้วก็ทำได้ของ โมเดลใหม่นะครับผมโคตรเท่ไปเลยนี่ เท่มากนะครับผม แล้วก็ทางด้านของเลเวลเจ็ดนะครับผมใช้หินอัปเกรดอยู่ที่หกร้อยนะครับผมได้โมเดลใหม่ขึ้นมาซึ่งมีปีกด้วยนะฮะแล้วก็มีมงกุฎอยู่ข้างบนราชา UMP นะฮะแล้วก็ได้ท่าทางพิเศษนะครับผมนี่ แบบนี้เลยอันนี้สำหรับคนรวยนะสำหรับคนมีตังค์นะครับแบบคนที่ไม่มีตังค์แบบเราก็เลเวลสี่ก็พอแล้วนะฮะประหยัดด้วยนะครับประหยัดไปถึงเจ็ดร้อยเพชรนะครับผม แบบนี้เลยนะครับผม
Okay.
ก็โอเคนะครับน้องๆสำหรับสายงบน้อยแบบลุงนะครับผมก็นี่เลยเลเวลสี่นะครับใช้เพชรแค่ หนึ่งพันสามร้อย เพชรนะครับผมก็ได้ทางด้านของ UMP ที่มีค่า stat เท่ากับเลเวลเจ็ดแล้วนะครับผมน้องๆหากนะน้องๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือมีปัญหานะครับผมในการเกมมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามลุงได้นะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปตอบหรือว่าทำคลิปรีวิวนะครับผมน้องๆขอให้น้องๆทุกคนโชคดี UMP ออกที่เก้าเพชรนะครับแล้ว ลุงจะมารีวิว UMP ให้ดูนะครับน้องๆขอบคุณน้องๆทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับน้องๆสวัสดีครับ